พระสมเด็จวัดระฆัง พิมพ์องค์ของลุงพุฒ วรรณะสีกระดูกงาช้าง สวยงามมาก ส่องขยายด้วยกล้องกำลังสูง 3000x เห็นมวลสารแคลไซต์ชัดเจน เหล็กไหลไพรดำเหล็กไหลเงินยวง ผงทองผงเงิน ชัดเจนมาก เป็นพิมพ์พระที่จัดว่าสวยงาม ปกล่อง พระพักตร์ข้าวหลามตัด เกศทะลุซุ้ม สีขาวนวล จึงกล่าวว่าสีคล้ายกระดูกหรืองาช้าง มีจุดเด่นลักษณะสังเกตสำหรับพระพิมพ์นี้ คือที่ฐานบนสุดหรือเรียกว่าฐานบัว ทางด้านซ้ายองค์พระจะมีรอยบุ๋มขนาดครึ่งเม็ดถั่วเขียว ทุกองค์สำหรับพิมพ์พระนี้ ราคาที่ท่านตั้งไว้หลักร้อยล้าน เป็นพิมพ์พระที่มวลสารศักดิ์สิทธิ์ พุทธคุณสูงครอบจักรวาลเป็นชาตรี สร้างในยุค พ.ศ. 2408 ถึง 2411 เป็นพระพิมพ์สุโขทัยเชียงแสนหรือที่เรียกว่าพิมพ์ขององค์ลุงพุฒ เป็นพิมพ์นิยมสวยงามมากๆ จึงนำมาเสนอเพื่อการเรียนรู้ศึกษาสำหรับท่านที่สนใจ เกี่ยวกับพระเครื่องพระสมเด็จซึ่งเป็นรูปโฉมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ล้วนเป็นมงคลสูงสุดยิ่งนัก นอกจากนั้นยังนำพระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตามพระไตรปิฎกมาเพื่อเผยแผ่แก่ท่านที่ผู้ใคร่ในธรรมที่จะศึกษาด้วย และพิมพ์พระพิเศษต่างๆนำมาให้ชม เป็นองค์เก้าตื้อเนื้อดินเกาหลีเนื้อขออภัยเนื้อปูนเพชร สวยงาม เป็นมวลสาร สีแดงสีเขียว และอื่นๆ ทั้งประคำม้วนเล็ก5สี และหลวงปู่ทวด พระรอดแห่งวัดมหาวัน พระลิพุนชัย และพระถ้ำเสือ สวยงามมาก ก็ขอเชิญท่านรับชมตามอัธยาศัย สวัสดี
อิมัสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศ ประสิทธิจงมาเป็น กำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้น มาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบทั่วอนัตตา ราชเสมานาเขเตสมันตา สัตโย ชนะสตสหัสสานิสังฆชาลา ปริเขเต รักขันตุสุรักขันตุ อิมัสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็น กำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้น มาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบทั่วอนัตตา ราชเสมานาเขเตสมันตา สัตโย ชนะสตสหัสสานิพุทธชาลา ปริเขเต รัก